สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ วันนี้ก็จะมาเออ สร้างอะไรก็ได้อะเออนี้ เสียงอะไรก็เสียงอะไรขอรบกวนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนอ่ะ ใช่ อยากสร้างกับดักอ่ะ ตามเด็กช่างมันช่างหัวมันนะฮะ บ้าแล้วบ้าแล้ว เอาไว้ดักควายครับ เอาไว้ดัก เอาไว้ดัก โอ้ยทรงพลังมาก ผมว่าไปดักหมามากกว่า โอเค ไปไป ไปไปโอเค ไปมาก็เยเค มาก็เยเค เยเค ก็มันก็ใช้ได้นะ ดูสกิลต่างๆดักควาย
ยังไม่ดักอะไร เรื่องอะไรนะควายมึงอะ
ดูนี่ฮะไม่เชื่ออยู่โรงเรียนจริงๆนะให้ดูเลย รอแป๊บนึงแตก โอ้ไอ้นี่เคนชิโร่ โรงเรียนอย่างจริงนะโอ้ เพื่อนนี่ก็เพื่อน หันหน้ามาดิ
อย่าเอ้ย
โอ้โรงเรียนอย่างแท้จริงโอ้ แป๊บไอ้เปิดแฟลชหรือเปิดแฟลช โอเคสำหรับวันนี้ก็ ก็ ก็หยุดถ่ายซะโอเคก็ลา เคนชิโร่ฮะเคนชิโร่กากตัวหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้